วันนี้เราอยากกินปลาเต็มคำรสชาติแบบญี่ปุ่นครับ ก็เลยนึกถึงปลาไหลญี่ปุ่นย่างซอส ถ้าเข้าห้างเนี่ยมันก็ง่ายไป ก็เลยนึกถึงปลาไทยขึ้นมา เหมือนที่ร้านอาหารของคนรุ่นใหม่หลายคนนะ เดี๋ยวนี้เอามาเสิร์ฟกันเป็นเซตนะฮะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยอยากลอง แล้วก็จะมาคิดต้นทุนให้ดูด้วย ว่าถ้าเอาไปทำเองมันจะคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน แต่รสชาติการันตีอร่อยแน่นอน เผื่อใครจะได้นำไอเดียนี้ไปเสริมเมนูในร้านอาหารได้ครับ วันนี้ครับเราเลือกใช้ปลาดุกไทยครับนำมาเพิ่มมูลค่าด้วยการรังสรรค์เป็นเมนูสไตล์ปลาไหลย่างซอสญี่ปุ่น ต้องบอกเลยว่ารสชาติของปลาดุกเนี่ยปกติเราก็นำมาปรุงเป็นเมนูบ้านๆฉบับไทยๆนะ ยัดสมุนไพรใส่ลงไปในท้องปลาบ้าง หรือว่าหมักอะไรกันบ้างครับนำไปย่าง หรือไม่ก็นำไปผัดเผ็ด เพราะว่าไม่ต้องกลัวเรื่องของกลิ่นคาวกลิ่นโคลนที่ติดอยู่ในตัวปลาน้ำจืด แต่พอนำมาย่างสไตล์ปลาไหลญี่ปุ่นเนี่ยเราก็เลยต้องทำความสะอาดกันให้ดีเป็นพิเศษเลย เพื่อให้ได้ข้าวหน้าปลาดุกย่างสไตล์ญี่ปุ่น ที่ดัดแปลงมาจากข้าวหน้าปลาไหลย่างสไตล์ญี่ปุ่นอีกทีครับ รสสัมผัสต่างกันมาก แต่อร่อยคนละแบบเลยครับ ที่สำคัญหน้าตาออกมาดูดี อัพราคาขายได้ทันทีขึ้นภัตตาคารอาหารก็ได้นะครับ ราคาต่อจานเห็นก็บอกว่าตั้งแต่ 190 ถึง 250 บาทเลยนะ ถ้าเสิร์ฟคู่กับซุปมิโซะก็ยิ่งเพิ่มราคาได้อีกครับทำให้ลูกค้าตัดสินใจสั่งง่ายมากขึ้น และด้วยความที่ปลาดุกในบ้านเราหาง่ายเป็นปลาเศรษฐกิจของไทยเลี้ยงง่ายรายได้ดีครับ ปลาดุกเลี้ยงเนี่ยใช้เวลาประมาณ 4 เดือน 5 เดือนก็ขายได้แล้ว วันนี้เราก็เลยไปซื้อปลาดุกมาจากตลาดสดคงไม่ได้เลี้ยงเองนะครับ เพราะว่ามันจะนานเกินไป ราคานี่ตอนนี้ไม่แพงนะครับ อยู่ที่ 60 บาทถึง 65 บาทต่อกิโลกรัม ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนขนาดใด ราคาก็เท่านี้แหละ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเลือกซื้อไปทำอาหารเมนูอะไรก็ค่อยคัดเลือกไซส์ อย่างวันนี้เราก็ใช้ปลาดุกอยู่ที่ขนาด 2 ตัวโล ไม่ได้ใหญ่เกินไปลำตัวยาวๆ ขั้นตอนการทำความสะอาดนี่แหละครับที่เราพิถีพิถันมากที่สุด เพื่อให้กลิ่นออกมาสะอาดมากที่สุดนำปลาดุกมาล้างน้ำทำความสะอาด เสร็จแล้วก็เอาเกลือมาถูที่ตัวปลา ถูให้เมือกออกให้หมดนะครับ แล้วก็เอาผ้าหรือทิชชู่ก็ได้ มาซับทำความสะอาดซับความชื้นด้วย จากนั้นก็เช็ดเกลือออกนะครับ ไม่ต้องล้าง หลังจากเช็ดเกลือออกหมดแล้ว ก็ใช้มีดแล่เนื้อออกจากกระดูก เอาก้างปลาทิ้งไป วันนี้เราเลือกใช้เฉพาะเนื้อปลาเท่านั้น สังเกตเนื้อปลาดุกจะมีชั้นมันแทรกอยู่ พอได้เนื้อปลาที่แล่แล้ว ก็จะนำไปตากแดดสักหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ ขึ้นอยู่กับว่าแดดแรงขนาดไหน เพราะว่าเราต้องการให้น้ำส่วนเกินที่อยู่ในเนื้อปลาเนี่ยออกไปบ้าง เพื่อเพิ่มรสชาติความเข้มข้นให้กับชิ้นเนื้อ และเพิ่มรสชาติความชัดเจนของเนื้อปลาดุกไทยสำหรับตัวซอสวันนี้เราปรับรสชาติเอาตามความเหมาะสมเลยนะ ก็เลยไม่ได้ตั้งชื่อว่าซอสอะไรครับ แต่อยากให้ได้อารมณ์เหมือนกับซอสปลาไหลญี่ปุ่นนั่นแหละ เราก็เลยตั้งหม้อขึ้นมา แล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย เทน้ำตาลทรายแดงตามลงไป เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ 4 ช้อนโต๊ะต่อปลาหลายชิ้นอยู่วันนี้ที่ทำกัน หลังจากคนน้ำตาลจนละลายแล้วเทโชยุเหล้าจีน มิริน ลงไปพร้อมกัน ส่วนผสมเทลงไปครับอย่างละ 4 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็เคี่ยวให้ตัวซอสมีความหนืดและข้นใช้เวลา 5 นาทีก็ใช้ได้แล้วครับ และไม่นานหันไปดูปลาดุกของเราที่ตากแดดเอาไว้ โอ้โห แดดเปรี้ยงเลยนะครับ ไม่นาน 2 ชั่วโมงก็คิดว่าปลาดุกตากแดดก็เริ่มได้ที่แล้วครับ น้ำระเหยออกไปบางส่วน รสชาติเข้มๆ แน่นอนครับ ได้เวลามาเตรียมถ่านไฟอ่อนๆก็พอนะ แล้วก็ย่างได้เลย เพราะปลาดุกเนี่ยมีความมัน ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปอาจจะไหม้ได้ ปลาดุกสุกง่ายอยู่แล้วครับ ย่างแป๊บเดียวพอสีออกเหลือง มีกลิ่นหอมก็ได้ที่เลย เมื่อปลาดุกย่างถ่านเริ่มหอมได้ที่แล้ว ก็เอาซอสที่เตรียมไว้นั่นแหละบรรเลงลงไปได้เลยครับ ใช้แปรงจุ่มซอสแล้วก็ทาลงที่ตัวปลาดุกย่าง พอทาเสร็จซอสก็จะเคลือบเนื้อปลาดุกพอดี จากนั้นก็เตรียมข้าว หั่นเนื้อปลาดุกเป็นชิ้น ชิ้นแบบพอดีคำ โรยตกแต่งหน้านิดหน่อย ด้วยงาขาวและก็สาหร่าย กับเมนูข้าวหน้าปลาดุกย่างสไตล์ญี่ปุ่นครับวันนี้ ใครอยากนำไปลองทำบ้างเพิ่มความชำนาญ แล้วก็ลองทดสอบดูให้อร่อย แล้วค่อยเปิดขายนะครับ ราคาวัตถุดิบทั้งหมดวันนี้ที่เราลองนำมาคำนวณให้ครับ ทั้งการใช้ซอสเครื่องเคียง และตัวปลาดุกลองเอาเป็น guideline ก็แล้วกันนะครับ เพื่อคำนวณดูว่าปลาดุก 1 ตัวแล่ออกมาได้ 2 ชิ้น และก็ซอสที่ใช้เนี่ยค่าใช้จ่ายวัตถุดิบอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าคิดราคาออกมาประมาณการต่อ 1 ตัวต้นทุนจะมีเท่าไหร่เริ่มกันที่ปลาดุกครับ 1 ตัว ต้นทุนตัวหนึ่งไซส์ขนาดนี้ 30-35 บาทต่อตัวครับ แล่ได้ 2 ชิ้นนะ มิรินใช้แค่ 10 ml ต้นทุนอยู่ที่ 5.6 บาท เหล้าจีนใช้ 10 ml ต้นทุนอยู่ที่ 1.57 บาท โชยุครับใช้ 10 ml ต้นทุนอยู่ที่ 2 บาท น้ำตาลทรายแดง 10 กรัม ต้นทุนอยู่ที่ 0.25 บาท งาขาว 2 กรัม ต้นทุนอยู่ที่ 0.5 บาท สาหร่าย 2 กรัม ต้นทุนอยู่ที่ 2.6 บาท เกลือ 79 กรัม ต้นทุนอยู่ที่ 2 บาท ถ่านไฟ 250 กรัมก็พอ ต้นทุนอยู่ที่ 0.06 บาทครับ ต้นทุนของเรามัดรวมกันเลยครับ ต่อปลาดุก 1 ตัวได้ 2 ชิ้นนะ จะเสิร์ฟ 2 ชิ้น หรือจะเสิร์ฟชิ้นหนึ่งต่อ 1 จานก็แล้วแต่ครับ จะอยู่ที่ 44-45 บาทเท่านั้นครับ ถ้าคิดเป็นตัวเลขเป๊ะๆก็อาจจะเป็น 44.58-45 บาท ถ้าเกิดเราไปเพิ่มเมนูในร้านหรือว่าทำขายในร้านเนี่ย เราสามารถเลือกปลาให้ตัวเล็กลงได้ครับ เพื่อประหยัดต้นทุน และเพื่อให้ชิ้นปลาพอดีคำไม่ได้ใหญ่จนล้นจานเสิร์ฟเกินไป และวัตถุดิบอื่นๆ หากซื้อในจำนวนมากๆ ก็จะ save ค่าใช้จ่ายลงได้ และอย่าลืมนะ อันนี้เป็นเฉพาะค่าต้นทุนวัตถุดิบต่างๆ อย่าลืมคิดค่าบริการค่าต้นทุนค่าแรงเพิ่มลงไปในต้นทุนอาหารด้วยนะ จากนั้นก็เสิร์ฟขายได้เลยครับ จานหนึ่งจะขายไม่ต้องเท่าเขาหรอก เอาแค่ 180 บาท ผมว่าก็คุ้มแล้วนะครับ และขอให้ลูกค้าเข้าร้านมากๆนะ ชิมแล้วอร่อยจริงๆ